สร้าง feeling ว่าเขาเป็นฮีโร่นั้นถ้าคุณให้ความรู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่เขาจะอยากอยู่กับคุณ หลักจิตวิทยาบอกว่าผู้ชายมีสัญชาตญาณอยากเป็นผู้ให้ โดยเฉพาะถ้าเขารู้สึกว่า เขาทำให้ชีวิตเธอดีขึ้นโหอันนี้แพงมาก ระดับ basic คือผู้ชายเปย์แต่ระดับ advance ก็คือว่า เงินที่เขาเปย์ เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณดีขึ้นเพราะเขาหรือเปล่า อันนี้มันจี้จุด ทีนี้มาดูข้อหนึ่งชมให้เขารู้สึกว่าคุณเท่านั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ได้ อย่าชมแบบทั่วไปเช่น เก่งจังเลยค่ะ แต่ให้ชมแบบเจาะลงและใส่ feeling ว่าเธอประทับใจแบบ exclusive แบบว่าฉันแบบสุดยอดแบบประทับใจมากอะชมแบบประทับใจมากตัวอย่างเช่น ไม่มีใครดูแลฉันแบบคุณเลยค่ะ ฉันรู้สึกพิเศษมาก Oh my god ผู้ชายฟังรู้สึก เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่นะคะ ข้อ 2 ปล่อยให้เขาช่วยในเรื่องเล็กๆ แล้วขอบคุณแบบอบอุ่น ผู้ชายจะรู้สึกเป็นฮีโร่เมื่อเขามีบทบาทที่ปกป้องเรา นะคะ ดังนั้นการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ปกป้องเรา มันคืออะไร มันคือศักดิ์ศรี มันคือความแมน มันคือฮีโร่ เช่น ขอให้เขาช่วยถือของหรือเดินเดินมาส่งใกล้ๆ แล้วพูดว่าขอบคุณมากเลยนะคะ รู้สึกโชคดีจังที่มีคุณอยู่ตรงนี้ตอนนี้ เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มัน fulfill ผู้ชายคุณผู้ชายอ่ะ บางทีมันไม่ได้ตกหลุมรัก เพราะว่าคุณสวย ไม่ได้ตกหลุมรัก เพราะว่าคุณเป็นคน น่ารัก แต่เขาตกหลุมรัก เพราะว่าเขามีประโยชน์กับคุณ คุณเข้าใจคำพูดนี้ป่ะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขามีประโยชน์ต่อผู้หญิง เขามีอิทธิพลต่อผู้หญิง เขาทำให้ผู้หญิงคนนี้ดีขึ้น เขาจะมีความหมายมากกับผู้หญิงคนนั้น ข้อ 3 เล่าให้เขาฟังว่าเขาทำให้วันของคุณดีขึ้นยังไง การที่เขาเปลี่ยนอารมณ์เธอได้ทำให้เขา powerful เช่น คุณแย่มาทั้งวันเลย แล้วคุณไปเจอเขา คุณรู้สึกว่า โห มันหายเหนื่อยอะ คือหนูเหนื่อยทั้งวันหนูแบบชีวิตวันนี้หนูยุ่งมากเลย แบบลูกค้าด่า เจ้านายด่าหนู แต่พอมาเจอพี่หนูรู้สึกว่า มันคือเหมือนสวรรค์เลยอะเหมือนแบบ เหมือนได้ชาร์จแบตเลยอะถ้าเขาสามารถ build อารมณ์ผู้หญิงได้ build feeling ของผู้หญิงได้ เขาจะเป็นยังไง เขาก็จะรู้สึกดี เขาก็จะรู้สึกดีมากๆ ข้อที่ 4 ให้เขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกดีของคุณ ไม่ต้องเวอร์ แค่ใส่ใจว่าเขามีพลังทำให้คุณยิ้มได้ เช่นทุกครั้งที่ได้เจอคุณ ฉันกลับบ้านด้วยรอยยิ้มตลอดเลยนะ แค่เจอเขาฉันก็รู้สึกดีแล้ว เขาจะรู้สึกว่าแค่มีเขาเธอก็แฮปปี้ และนั่นทำให้เขาอยากอยู่รอบๆเธอไปนานๆ ดังนั้นบทสรุปก็คือผู้ชายจะเปย์แบบยิ่งใหญ่กับผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเธอเปล่งประกายขึ้นเพราะเขา อย่าทำตัวเหมือนมีทุกอย่างจนเขารู้สึกไม่จำเป็น Lady May มีคลาส ในคลาสอยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม ราคาคอร์สเต็มคือ 29,000 เมย์จะให้คลาส 40 เทคนิคเปลี่ยนผู้ชายขี้เหนียวให้กลายเป็นสายเปย์ 6,900 200 คำพูดจิตวิทยาเป็นอีบุ๊ก 3,900 ไฟล์ 20 คำพูดมัดใจให้เขาคลั่งรักด้วยเงินของเขา และในคลาสเฉยๆผู้ชายก็เปย์มีอีบุ๊กด้วย แถม Mindset ผู้หญิงที่ดึงดูดมหาเศรษฐี คลาสนี้ราคาเต็ม 29,000 Lady May ให้จำกัดเฉพาะคนที่ลง CF วันนี้นะคะ 6,900 บาท ทักมาที่ Line @QueenLadyMay ได้เลยนะคะ
ผู้หญิงเลอค่า หาราณี Queen Queen Queen.